เฮ้ย ถึงละ กว่าจะถึง อ้าว คุณ มาซื้อวัตถุดิบอีกแล้วหรือคะ ใช่จ้า จะมาซื้อวัตถุดิบไปทำแกงจ้ะ แหม มีเงินตั้งสามพัน เฮ้ย ยินดีด้วยนะจ๊ะ เออ เงินสามพันก็เป็นเงินจ้ะ เพลง มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ฉันไม่มีอะไรหรอกนะ นี่ เธอเอาเงินมาให้ฉัน และเอาความดัง ฉันจะซื้อร้านเธอ ไม่ได้หรอกจ้ะ พอดีว่าฉันเนี่ย รักร้านค้าไปแล้วล่ะจ้ะ ต้องขอโทษเธอด้วยนะ โถ อีขี้แย่ง ผู้ชายก็แย่ง ธุรกิจยังจะมาแย่งอีกอยู่เหรอ ฉันไม่ได้แย่งนะ ใช่ไหมคะพี่เชอรี่ ใช่จ้า เธอออกไปได้แล้วไป รำคาญ ฝากไว้ก่อนเถอะนะยาย ฝากไว้ก่อนเถอะนะ บ๊ายบายนะจ๊ะ อย่าไปถือสามันเลย มันอิจฉาตาร้อน เอาอะไรบ้างคะเนี่ย เอาทุกอย่างเลยค่ะ โอเคค่ะ อืม โอเคเนาะ ของมันต้องมีค่ะ โอเคค่ะ อืม เออ ดิฉันอยากให้ของขวัญนะคะ ในฐานะที่คุณน่ะเป็นคนดูแลที่นี่ ไม่ใช่สิ เป็นดาราดังเลยนะคะช่วงนี้ ขอบคุณค่ะ ถือยังไงคะเนี่ย อ๋อ ถือสองอันได้เลย ขอบคุณนะคะพี่ ไม่เป็นไรจ้า เอาไปเลยนะคะ ดิฉันยกให้อันหนึ่งเลยค่ะ อืม ว้าว เป็นคนดีจริงๆเลยเรานี่ เฮ้ย ซื้อเครื่องสำอางมาอีกแล้วหรือเปล่า เขาบอกว่าเป็นวัตถุดิบจากเยอรมัน คงไม่ใช่ไก่ไก่กากาหรอกมั้ง เฮ้ย นี่ก็คือร้านเรา ได้ตั้งอันดับหนึ่งแน่ ถึงว่าเพิงพินอิจฉาตาร้อน เฮ้ย ขอโทษนะจ๊ะ เออ นี่แหละ ของฉัน เอ้ย ต้องไปละ ดูแลหน้าร้านต่อ คนเยอะมากเลยอ่ะ อือหือ ป้าจ๋า อร่อยไหมจ้าเมื่อวาน อร่อยสิจ้า เดี๋ยวฉันจะมานั่งกินอยู่นะ จะไปเอาเงินแป๊บ โอเคจ้า